ยางนะคะไปด้านหลังแล้วก็ใช้แผ่นตัดแบบฝั่งที่ยาวพาดออกมา ก็ใช้แผ่นหมดค่ะเอาที่เหลือมาไว้ด้านข้างแล้วก็รวบแล้วใช้ยางรัดใช้ยางรัดแล้วก็แบ่งให้เป็น3เปียแบ่งให้เป็น3ชิ้นได้3เปียแล้วก็หักเลยหักเสร็จแล้วก็ใช้ยางรัด เสร็จแล้วค่ะตกแต่งความสวยงามใช้แผ่นหมุดกับด้านหลังนะคะใส่ตรงนี้กันข้าง
I like your shirt, I like your fingers, love the way that you smell. To be your favorite jacket just so I could always be near. I loved you for so long, sometimes it's hard to bear. But after all this time, I hope you wait and stay. Love you every minute, every second. Love you everywhere in any moment. Always and forever, I know I can't quit you, 'cause baby, you're the one. I don't know how I love you till the last of snow disappears. Love you till the rainy day becomes clear. Never knew a love like this. Now I can't let go. I'm in love with you, and now you know.
แบ่งผ้าสั้นข้างยาวข้างค่ะ เอาฝั่งที่ยาวกว่าพาดไปด้านหลังมาด้านหน้าฝั่งสั้นเลยจ้า ปักหมุดด้วยนะจ๊ะ ฝั่งที่ยาวกว่าทำเป็นกรอบหน้าพาดไปด้านหลังเลยค่ะ อย่าลืมปักหมุดนะคะ และจัดทรงให้สวยงามค่ะ ตามนี้เลยจ้า ผ้าคลุมมาพับครึ่งแนวยาวเลยจ้า
I pull up,
ตามนี้นะจ๊ะ
Step in the kitchen.
แล้วก็คลุม เลยค่ะ
Let's go.
ฝั่งหนึ่งสั้นฝั่งหนึ่งยาวนะจ๊ะ
Brand new Lamborghini, a cop car.
ที่ยาวกว่าพาดด้านหลังมาฝั่งสั้นเลย จ้าอย่าลืมปักหมุดนะจ๊ะกันหลวม
Pistol on my hip like I'm a cop.
ค่ะคลุม
Have you ever met a real
ผ้าด้านบนเพื่อจะให้ดูหน้าเรียวยาวจ้าฝั่งที่ยาว
rock star? This ain't no guitar, this a Glock.
กว่าพับครึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ และพาดไปด้านหลัง
My Glock told me to promise you gon' squeeze me.
ตามคลิปเลยจ้า อย่าลืมปักหมุดนะ
You better let me go the day you need me.
คะกันหลุด จ้าตามคลิปนะจ๊ะใส่หน้ามานิดหน่อยเพื่อจะให้ดูฟรุ้งฟ
So bitch, you up me on that,
ริ้งจ้า
and if I ain't enough, go get the chop.
ตามนี้เลยค่ะ
It's safe to say I earned it, ain't a nigga gave me nothing.
กิ๊บเก๋ จ้า
I'm ready to.
คลุมฮิญาบแบบง่ายๆจ้า เดิมจ้าสั้นข้างยาวข้างจ้า ฝั่งที่ยาวกว่าพาดไปด้านหลังนะจ้าตามแบบเลยจ้า แล้วก็เอาฝั่งสั้นลอดช่องขึ้นมาเลยนะจ้า แล้วก็จัดทรงให้สวยงามจ้าปักหมุดกันไหลนะจ้า และตกแต่งใส่ตุ้มหูให้สวยงามน่ารักกิ๊บเก๋ มาจ้า
เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์ขนาดมารู้ไหมเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเบอร์มิวดาที่ว่าลึกลับเอง
ขอกันเข้ามาจ้า ขอแบบง่ายๆช้าๆจัดจ้า ก่อนอื่นก็แบ่งผ้าสั้นข้างยาวข้างเหมือนเดิมนะจ๊ะ ตามแบบเลยจ้า แล้วก็จัดความเรียบร้อยนะจ๊ะ
ยังไม่สู้เธอเลยที่รักใหญ่
ให้มันเล็กที่สุดเลยจ้า แล้วก็ไขว้เข้าหากันจ้า
พิศวงตัวเธอมานักเล
ฝั่งยาวพาดไปด้านหลังนะจ๊ะ
ง
โดยที่เอาฝั่งสั้นขึ้นมาจ้า
อยากให้เธอ
ตามแบบเลยจ้า แล้วก็จัดทรงนะคะ
สบตากัน
แบบที่หนึ่งจ้า
เจ้า
ปักหมุดกันผ้าไหลนะจ๊ะ
ไม่ลา หรือว่า
ทั้งสองข้างเลยจ้า
ไม่รักกัน
ที่หน้าผากด้วยนะจ๊ะกันไหลเหมือนกันจ้า
เจ้า เคยฝัน
เสร็จแล้วจ้า มาดูแบบที่สองกันจ้า เอาหมุดที่ปักอยู่ออกก่อนนะจ๊ะ แล้วทำเป็นกรอบหน้าจ้า แล้วก็ทำกรอบหน้านะจ๊ะ เอาเข็มกลัดกัดด้วยนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า เช็คความเรียบร้อยจ้า ทันกันไหมจ้า ช้าเลยนะ มาจ้า มาคลุมฮิญาบแบบน่ารักน่ารักกันจ้า เหมือนเดิมเลยจ้า สั้นข้างยาวข้างจ้า เอาผ้าด้านในฝั่งที่ยาวกว่าทำเป็นกรอบหน้านะจ๊ะ ปักหมุดให้เรียบร้อยจ้า กันลื่นกันไหลจ้า เมื่อเป็นกรอบหน้าเรียบร้อยแล้วก็เอาชายผ้าที่เหลือพาดไปด้านหลังนะจ๊ะ โดยที่เอาฝั่งสั้นกว่าขึ้นมาจ้า แล้วก็เอาเข็มกลัดน่ารักน่ารักกัดเลยจ้า แล้วก็เช็คความเรียบร้อยนะจ๊ะ ติดหมุดให้หมดเลยนะจ๊ะ กันลื่นกันไหลจ้า เมื่อติดหมุดเรียบร้อยแล้วก็ยกหน้าม้าหน่อยนะจ๊ะ ให้แลดูน่ารักจ้า แล้วก็ใส่ตุ้มหูด้วยนะจ๊ะ เพื่อความคิคุอโนเนะนะจ๊ะ ใส่ไปเลยจ้า รุงรังหน่อยๆจ้า ก็แลดูน่ารักนะจ๊ะ ตามแบบเลยจ้า
เธออยู่ตรงหน้าไม่ใช่ในฝัน
มาจ้าคลุมผมกันจ้าใช้ผ้าสั้นข้างยาวข้างไปด้านหลังใส่เข็มกลัดเลยจ้าแล้วก็เอาฝั่งที่ยาวเป็นกรอบหน้านะจ๊ะปักหมุดด้วยจ้ากันไหลจ้า
แค่เธอเข้ามาชีวิตคงเปลี่ยนผันสบายและปีนี้ได้เธอมามันเป็นของขวัญ นะเจอเธอทีไรใจมันเต้นรัวอยากจะเดินเข้าไปคุยใจมันเริ่มกลัว
และผ้าที่เหลือพันไปด้านหลังนะจ๊ะจัดทรงให้สวยงามจ้าติดเข็มกลัด กันลื่นกันไหลด้วยนะ
Just wanna be with you and I wanted you love me.
จ๊ะตามแบบเลยจ้า